เมื่อขับถูกวิธีเมื่อมาติด NGV แล้วจะได้เห็นผลชัดๆดังตัวเลขที่ผมโฆษณานะครับ คือเราไม่ได้มุ่งเน้นว่าให้ท่านมาติด NGV กับเราเพียงเท่านั้นนะครับเราเน้นให้ท่านเรียนรู้วิธีการขับ มันจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่า 30% ถือว่าไม่น้อยนะครับ 30% ของ 100% นะครับ เรียกว่า หลังจากท่านได้ มา ติดตั้งจากทางเรานะครับ ท่านจะเห็นได้ว่า เมื่อ ทางทีมงาน Ngv Development เป็นผู้ขับนะครับ เราจะขับกันอยู่ที่100นะครับ ถ้าท่านที่มาติดตั้งกับเราเป็นผู้ขับเองนะครับโดยที่ยังไม่ได้เรียนรู้นะครับ ท่านอาจขับเหลือ50หรือ60กิโลเมตรต่อ1ลิตรนะครับในเงื่อนไขทางเดียวกันนะครับ จราจรแบบเดียวกันนะครับความเร็วเท่ากันนะครับ ถ้าเป็นคนที่เรียนรู้แล้วนะครับอาจจะขับได้อยู่ที่ 70% นะครับ ยังไงก็ไม่ได้100อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเรียนรู้ก็ส่วนหนึ่งนะครับการฝึกฝน ให้เกิดความชำนาญก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ การพูดเช่นนี้นะครับบางท่านก็อาจจะคิดว่าทางผมพูด ไม่จริงนะครับ ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชม YouTube นะครับว่าการยกตัวอย่างสักอันนึงครับอย่างเช่นว่าตัวผมเองนะครับถ้าจะให้ผมไปเล่นฟุตบอลนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่ต้องเล่นฟุตบอลก็ได้เอาไปเล่นแข่งกับนักฟุตบอลมืออาชีพนะครับ เขาเลี้ยงบอลด้วยนะครับหลบไปหลบมานะครับให้ผมวิ่งไปข้ามไปโกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมก็วิ่งสู้เร็วสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความชำนาญเนี่ยสำคัญนะครับในการ ฝึกฝนนะครับอย่างเช่นระบบ Ngv Development เนี่ยนะครับ การฝึกฝนเนี่ยก็ไม่ได้มีความลึกซึ้งอะไรนะครับก็คือในเรื่องของเท้าขวานะครับ การรู้ใจของมันเร็วนะครับขับอย่างไรแล้วทำให้ประหยัดได้นะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ครับขณะนี้เราก็วิ่งไป 7.8 กิโลนะครับซึ่งถ้าเป็นน้ำมันเปล่าๆ ก็คงหมดไปประมาณ1ลิตรนะครับ คุณจิ้นช่วยดูหน่อยนะครับว่าขณะนี้ผมพอดีผมดูไม่ค่อยถนัดว่าไอ้น้ำมันเนี่ยตอนนี้ยุบไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณสัก10ไม่ถึง10%นะครับ
ไม่ถึง 10% นะครับก็อันนี้ตัวเลขก็บ่งชัดแล้วล่ะครับว่า100กิโลเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับ Ngv Development นะครับ เพราะว่าขณะนี้เราวิ่งไป 8.3 กิโลนะครับน้ำมันก็ยังยุบไปไม่ถึง 10% นะครับ ครับก็ วันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับหรืออากาศนะครับที่เอื้ออำนวยในการทดสอบรถมากนะครับเพราะว่า เป็นถนนที่ยังไม่โดนแดดนะครับเพราะว่าการทดสอบในขณะที่ถนนโดนแดดนะครับ ยางมันจะนิ่มนะครับเมื่อยางมันนิ่มนะครับมันก็จะไปเกาะกับยางรถยนต์นะครับ เรียกว่าจะดูดกันนะครับถ้าท่านสังเกตง่ายๆว่าในขณะที่ ถนนยางเนี่ยนะครับโดนแดดมากๆนะครับในขณะที่เราใส่รองเท้ายางไปเหยียบ ถนนเราก็จะรู้สึกหนืดนะครับฉะนั้นเนี่ย ตอนเช้าที่เรามาลองนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้เปรียบนะครับ เพราะว่า รถคันนี้ลูกค้ามารับบ่ายนะครับก็เป็นช่วงที่น่าจะแดดเปรี้ยงนะครับไม่แดดเปรี้ยงก็คงฝนตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าแดดเปรี้ยงก็ตามฝนตกก็ตามนะครับเป็นช่วงเวลาที่เสียเปรียบในการส่งมอบรถนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่าได้คาดหวังสูงนะครับคุณจิ้นนะครับ เพราะว่าในขณะที่แดดแรงนะครับ ตัวเลขจะต่ำลงนะครับ แรงเสียดทานจะเยอะ กว่าปกตินะครับ ครับก็ ผมจะเล่าถึง อาการของเครื่องยนต์ณขณะนี้นะครับที่ผมได้ขับอยู่นะครับ ก็บ่งบอกได้ว่า เสียงเครื่องยนต์นะครับก็ จะเงียบกว่าการใช้ดีเซลเพียวๆนะครับ การ ฟังเครื่องยนต์ขณะนี้ก็คล้ายๆกับการใช้เครื่องยนต์รถเบนซินนะครับ เพราะหลักการทำงานของ common rail นะครับก็คือในหนึ่งรอบเครื่องยนต์นะครับ ระบบดีเซลจะมีการยิงนำนะครับการยิงนำในนัดแรกนะครับก็คือการยิงนำในแรงดันระดับ 2,800 บาร์นะครับ 1,800 บาร์ในการยิงหัวฉีดให้เป็นฝอยให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้จุดประกายในนัดแรกนะครับเพื่อให้เกิดประกายไฟนะครับหลักก็ เช่นเดียวกับหัวเทียนนั่นเองครับ และนัด2เราก็จะเป็น NGV นะครับ ครับขณะนี้เราวิ่งไป 11 นะครับ 11.3 กิโลนะครับ ตามหลักต้องหมดไปลิตรกว่าแล้วนะครับขณะนี้เราก็กินน้ำมันไปเพียงประมาณ 10% นะครับ ก็เป็นการประเมินผลได้ว่ารถคันนี้ผ่านแล้วนะครับ100 กิโลเมตรต่อลิตรเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับ NGV Development นะครับก็ อัตราส่วนนะครับก็ขอยืนยันนะครับว่าอัตราส่วนนะครับในระบบ NGV Development ก็ ท่านอย่าได้สงสัยนะครับว่า1ลิตรวิ่งได้100กิโลไม่ใช่อย่างนั้น